ขาดทุน อันนี้ก็ 100ใช่ไหมล่ะ
เนี่ย แฟนคลับยายพินมาแบ่งกันไม่ถูกแล้ว
แบ่งกันไม่ถูกแล้ว
<laughs> สี่ต้นร้อยแบ่งกันไม่ถูกละ
มันสามต้นร้อยนะดิ
สามต้นร้อย
ตอนนี้ไปไง
เออเออ
ไปอ่ะ
ตอนนี้ไปเหลาเนี่ย
อ่ะ
จะไปไหน
ก็แบ่งกันคนละ50 บาทกูเอาตอนไง
แกไป
<laughs>
แกต้องตัดต่อให้ยายหยุดเนี่ย
เดี๋ยวไปแบ่งกับป้าก็น่ะ
อ่า
เนี่ยแกเอาต่อให้ยายหยุดเข้าไปเนี่ยแกเอาไปสองต้น
เฮ้ยอันนี้จะขาดแล้วมึงวางดีๆนะเดี๋ยวเสร็จกูเลย
เนี่ยคนที่ได้ตอก็เอาต้นเล็กไปคนที่
เออ
เนี่ยคนที่ไม่ได้ตอก็เอาต้นใหญ่ไป
เอาเยอะละตัดผิดแล้ว
เออนั่นแหละเออเออนั่นแหละ
เออยี่เหล่าตัดผิดแล้วอ่ะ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 
เดี๋ยว
เนี่ยกู
อ่ะมา
ลงตัวแล้ว
เดี๋ยวต้องมาจ่ายตังค์ก็ยายเหล่าอีกเท่าไหร่
บอกแล้วเงินเดือนผู้สูงอายุมาไม่ออกเมื่อไหร่นะยายพินกินเงินเดือนผู้สูงอายุอ่ะจริงอ่ะ
ยายคิดของฉันที่เท่าไหร่
มา
ของฉัน200เดี๋ยวให้เหลา
แป๊บนึงอันนี้เงินไม่พอจ่ายแล้ว
นู้นก็เอาใส่นี่ไปดีๆมะ
เกิดการยืมกันแล้วฮะ
จานยืมไปแล้ว
เอาอีนู้นใส่นี่ไปเนาะ
ยาย
จ้ะ
รวมกันไปก่อน
ยายเคยยิ้ม
<laughs>
ย้ำมา300นะ ดูอ่ะยายนะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวนะ
มาหยิบต้นนู้นมาใส่นี่
ขอบคุณนะจ๊ะ
แล้วทอนมาสองก็ยืมสามถูกแล้ว
เออเออใช่ใช่
อ่ะ
เนาะ
จ้ะ
หยิบอันนู้นมาใส่นี่เอากระถางขี้เกียจหนัก ไม่เอาไป
อ๋อ อาจจะเอาดินออกก็เหรอ
เอาสองต้นมาใส่นี่
เดี๋ยวเป็นแบบยายพินอีกแล้วแงะแงะเอาแต่ต้นไม้ดินไม่ต้องเอา
เออ ถางนี่มันหนัก ฐานนี่มันหนัก
นั่นแหละ
ความสิเคาะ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 
เดี๋ยวแงะหน่อยพี่แงะหน่อย
เคาะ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 
เดี๋ยวขาด
เคาะเคาะเคาะเลย
เคาะเอาเคาะเอาแต่ต้นไม้ดินไม่เป็นไร
แงะแงะ อุ้ยเดี๋ยวกระถางเขาแตก
โอ้ย
เขาให้เราแล้วแต่
เอ
<laughs>
อมา
บอกแล้วมาต้องมีความสุข
นั่นแหละ
มาไม่มีความสุขไม่ต้องมาบ้านยายพินน่ะ
นี่ นี่
แล้วอันนี้มีกันไหมรวยไม่เลิกด่างอ่ะ